คลิปนี้จะพาท่านไปที่สถานีกลางบางซื่ออีก วันหนึ่งนะครับ พอดี อาทิตย์ที่แล้วไป เห็นสวนดอกจำปาหรือว่าลีลาวดีมันออกยังไม่มาก อาทิตย์นี้คิดว่ามันน่าจะออกเยอะ แล้วก็ จะพาไปดู ที่จอดรถยนต์นะครับ ว่า เราสามารถเข้าได้จุดไหนบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนประชาชื่นนะครับ ช่วง แยกสถานีสำนักงาน เขตบางซื่อนะครับ ตรงไปข้างหน้าจะเป็นแยกเตาปูน ขวามือ แยกข้างหน้า ขวามือก็จะไปบางโพนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น เตาปูน ถนนพระราม 5นะครับ ออกไปสะพานควาย ออกไป สถานีกลางบางซื่อนั่นแหละครับ ก็จะได้เป็น เส้นทางให้หลายๆท่านที่ เป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าคนในอยู่กรุงเทพแต่ว่าอยู่ในโซนอื่นที่ไม่ได้คุ้นชินกับบริเวณแถวๆนี้จะได้ รู้เส้นทางในการเดินทาง นะครับ ตอนนี้เรา กำลังจะไปสู่ แยก เตาปูนนะครับนี่ครับป้าย ซ้ายมือขวามือเตาปูนบางโพ ซ้ายมือก็จะออกไปบางซื่อพระราม 5เทิดดำริ จตุจักรนี่ครับได้หมด 3-4 แยกข้างหน้า นะครับ แต่จริงๆมาถึงตรงบริเวณแถวนี้ก็จะมองเห็นนะครับ มองเห็นสถานีกลางบางซื่อและ เห็นหลังคาเห็นชั้น 2ของ สถานี รถไฟกลางบางซื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟ ลอยฟ้า รถไฟฟ้า ชั้นบนนะครับรางข้างๆซ้ายมือผมเนี่ยนะครับ สถานีกลางบางซื่อถ้ามองไปจากนี้จะเห็น โดมข้างบน อันนี้ถ้าแยกไปนี้ก็ไปถึงหน้าสถานีรถไฟ บางซื่อได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าไปตรงสถานีกลางไม่ได้ อันนี้จะเป็น ตรงรถรางหรือว่าเป็นรถMRT นะครับ รถใต้ดินบางซื่อ แยกซ้ายเมื่อกี้ได้เลยครับ ตรงกลางสะพาน แต่ว่าเราจะเข้าไปสถานีกลางบางซื่อเราต้องวิ่ง วิ่งมาตามถนนพระราม 5หน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วมันจะมีแยกตรง สามแยก คลองประปาเลย คอนโด เตาปูนหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเข้าตรง ถนน หน้าศาลเยาวชน และครอบครัวกลางนะครับนี่ครับแยก ข้ามสะพานตรงนี้นิดหนึ่ง เขาเรียกว่าแยกวัดสะพานสูงตรงนี้ ก็จะ เข้าไปสู่ สถานีกลางบางซื่อได้นะครับ เรียบคลองประปา อีกไม่ถึง ครึ่งกิโลก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าวิ่งจากเส้นนี้ อันนี้ก็ลัด เข้าไปเตาปูน คอนโดเตาปูนได้นะครับ ก็เรียกว่าสะพานดำนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราไม่เลี้ยวเราวิ่งไปก็จะเป็นสะพานแดง นี่เราวิ่งมานี่เราจะรอดใต้สะพานดำเป็นสะพานรถไฟ รางระยะไกลนะครับสถานีชุมทางบางซื่อ ครับนี่ลอดใต้อุโมงค์สะพานดำรถไฟตรงนี้นะครับ สามแยกข้างหน้านี่ ขวามือต้องไปยูเทิร์นนะครับก็จะไป แยกปฏิพัฒน์ ถนนพระราม 6นะครับขวามือตรงนั้น ไปสะพานควายได้ถ้าเราออกซ้ายนี่ก็จะไป สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ไปจตุจักรไปอตก.ใช้เส้นนี้ได้เลยครับ นี่ครับสถานีกลางบางซื่อตรง จะมีป้ายสีน้ำเงินข้างหน้านี่ครับบอกแล้ว สถานีกลางบางซื่อแล้วก็เชื่อม ถนน ทางด่วนกาญจนาภิเษกได้นะครับถ้าขวามือขึ้นทางด่วนดินแดงพระราม 9บางนาดาวคะนองได้นะครับด้านขวามือ นะครับมันจะมีทางขึ้นไปเลยด่านอยู่ใกล้ๆนี่เองตรงแยกข้างหน้าเนี่ยครับแยก ไฟเขียวไฟแดงข้างหน้า ตรงนี้เราอยู่ที่จะไปสะพาน ตรงไปจะเป็น ตลาดนัดจตุจักร เลยนะครับ ครับตรงไฟแดงตรงป้ายเขียวเนี่ยขวามือขึ้นทางด่วนดินแดงดาวคะนอง บางนาได้ครับซ้าย ตรงไปจะเป็นตลาดนัด สวนจตุจักร พหลโยธินวิภาได้ครับ แต่เราจะออกซ้าย เข้า สถานีกลางบางซื่อ นี่ที่มีธงชาติปลิวไสวนี้ก็เป็น ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ มาครั้งที่แล้วแยกนี้ ผมพาเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะไปเข้าทางประตู5 6 7 8 9 10นะครับ11 12แต่เที่ยวนี้เราจะตรงไป นะครับจะไปสถานีกลางบางซื่อทางประตู1 2 3 4นะครับประตูทางเข้าของสถานีจะอยู่ที่ ฝั่งนี้ นะครับ จะเป็นสถานี1 2 3 4นี่ครับ มาช่วงฝนจะตกจะได้ถ่ายเก็บไหมครับ จะมีเลนให้เข้าไปจอดไปส่งผู้โดยสารได้แต่ถ้าจอดรอ ด้านโน้นก็จะมีที่ ด้านหลังก็มีนะครับอันนี้ประตูหนึ่ง อันนี้เราผ่านประตูหนึ่งไปแล้ว เราจะเข้าประตูสอง มันจะมีเมื่อกี้ถ้าเข้าอีกเลนหนึ่งก็จะไปที่จอดรถใต้ดินนะครับ ฝั่งนี้จะมีประตูหนึ่งถึงประตูสี่ นะครับประตูหนึ่งถึงประตูสี่ เดี๋ยวเรา จะวน พาเพื่อนๆวนดูอีกรอบหนึ่ง ครับเพื่อออกไป จุดจอดรถ <coughs> อันนี้ประตูสำหรับขนส่งสินค้า อันนี้รถแท็กซี่จอด กับรถของเจ้าหน้าที่ ของการรถไฟนะครับ นี่ครับเราไม่ตรงไปนะครับต้องเลี้ยวตรงนี้แล้วเพื่อถ้าจะเข้าสถานี รถไฟกลางบางซื่อนะครับ มานี่จะเป็นจุด จอดรถ นี่ครับ ใต้รางรถ ใต้ตอม่อรางรถเนี่ยครับ จะเป็นที่จอดรถ อันนี้ที่เขาไม่ได้ลงไปจอดชั้นใต้ดินของสถานีนะครับ อันนี้มาจอดด้านข้าง เดี๋ยวเราจะวนลงไปจอด เมื่อกี้ถ้าเราไม่เข้าตรงนั้นก็เข้าตรงนี้ได้นะครับ ทางลงไปจอด จะพาท่านลงไปดู แต่ความสูงไม่เกิน2 เมตร 10นะครับ จึงจะเข้าลงไปจอดได้ แต่ดูน่ากลัวครับ ไม่ค่อยมีรถมาใช้ก็เข้าใจครับว่าคนใช้รถของที่นี่เขาก็จะใช้เป็นกดบัตรเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะให้
กรุณารับบัตรค่ะ คุณที่ใช้บริการค่ะ
เข้ามาข้างล่างจอดด้านล่างนี่จะมีค่าบริการนะครับ อันนี้ก็ชั่วโมงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียด ค่อนข้างมืดอยู่นะครับ มืดมาก เดี๋ยวผมค่อย อันนี้ให้ทางเพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ หาที่จอดรถก่อน <laughs> มืดมาก ไม่อยากเข้าไปจอดลึกในมากเพราะว่ามันมืด เดี๋ยววนหาที่จอดกับเพื่อนๆเขาเนี่ยครับ เข้าใจว่ายังมีรถใช้น้อยกันอยู่นะครับ